เอาละนักเรียนถึงเวลาเรียนกับครูแล้วนะครับอ่ะให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะ อืมโทรศัพท์ถ้าไม่เล่นได้ก็ก็น่าจะดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเขียนตามครูนะ
ดังอีกแล้วเหรอมันไม่ตั้งใจเรียนเลย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เออทองหยุดเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ ครับ นักเรียนส่งเสียงดังในห้อง แถมสมาธิสั้นอย่างเงี้ย แก้ปัญหายังไงดีเนี่ย งั้นใช้วิธีนี้แล้วกัน เอาอย่างนี้ครับทุกคนวันนี้ครูมีกติกาในการสอนทุกคนให้ทุกคนทำตามกติกาครูนะครับครูจะแบ่งการสอนทั้งหมดออกเป็นสี่ช่วงนะครับแต่ละช่วงเนี่ยครูจะให้พวกเธอได้พักสักสองนาทีเพื่อไปทำอะไรก็ได้นะครับแต่พอครบสองนาทีแล้วเนี่ยเราจะเข้ามาสู่บทเรียนแบบพร้อมเพรียงกันนะครับ เริ่มช่วงแรกครูจะให้พวกเธอเขียนอะไรก็ได้เกี่ยวกับระบบการปกครองวันนี้เราจะเริ่มเรียนกันเรื่องนี้ถ้าใครยังนึกไม่ออกแล้วก็ให้ยืมคำจากในหนังสือเรียนมาประกอบได้ครับเขียนแค่ประโยคเดียวเท่านั้นสั้นๆไม่ต้องยาวใครเขียนเสร็จส่งครูได้เลยนะครับ ก่อนจะจบช่วงแรกครูจะเล่าก่อนว่า หัวข้อที่เราเขียนจะหยิบขึ้นมาเป็น topic ได้ โดยการสุ่มแต่จะสุ่มยังไงนั้นเดี๋ยวช่วงที่สองครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับช่วงนี้พักเบรกก่อนสองนาทีครับ ขยับนะครับ โอเค เออเอางี้กันทองเดี๋ยวมาช่วยครูทำอุปกรณ์เกมหน่อย
ยังไงครับครู
อ่ะมาเถอะมา เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง เยี่ยมมากนะครับเยี่ยมมากเลยอ่ะขอบใจมากเธอเก่งมากเลยกลับไปนั่งที่ครับ เอาล่ะหมดเวลาพักสองนาทีแล้วต่อไปนี้ครูจะอธิบายเกมให้พวกเธอฟังต่อครับอันนี้มันคือกระหล่ำปีคำโพยครับครูจะเปิดเพลงแล้วให้พวกเธอส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะครับถ้าเพลงหยุดแล้วกระดาษกระหล่ำปีนี้อยู่ที่ใคร ให้แกะเปลือกชั้นแรกออกมาอ่านแล้วลองบอกความหมายคำนั้นตามความเข้าใจของเราไม่มีผิดไม่มีถูกเอาตามความเข้าใจที่เราเข้าใจนะครับอ่ะมาเริ่มได้อ่ะส่งต่อกันไป โอเคทองกระดาษกระหล่ำปีอยู่ที่เธอลองแกะออกแล้วอ่านให้เพื่อนฟังดูใบเดียวก่อนนะ
เอ่อระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยครับ
ความหมายของคำนี้ในความเข้าใจของเราคิดว่าอย่างไรครับ
เอ่อผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการที่เราต้องฟังในเอ่อเสียงที่ข้างมาก
อ่ะไม่เป็นไรได้เท่านี้ก็ได้กติกาเสริมแยกคนที่ได้กระหล่ำปีเนี่ยเลือกเพื่อนมาหนึ่งคนให้ช่วยตอบคำนี้เลือกใครก็ได้ที่จะอธิบายคำคำนี้ที่เราได้อ่ะเลือกเลยเอาใครดี
เอ่อเป็นออมแล้วกันครับ
โอเคออมว่าอย่างไรบ้างความหมายของคำว่าประชาธิปไตย
มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศค่ะ
ให้ออมส่งต่ออธิบายคำนี้อีกหนึ่งคนเป็นใครดีครับออม
เป็นแหนมแล้วกันค่ะ
ไหนว่าไงต่อครับ
มีการเลือกตั้งแล้วประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันครับ
เออทั้งสามคนดีมากขอบคุณคำตอบจากทั้งสามคนมากนะครับคราวนี้เดี๋ยวครูขออธิบายเสริมเพิ่มเติมเข้าไปว่าที่ทุกคนอธิบายมามันมีส่วนถูกทั้งหมดเลยนะครับระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า democracy ซึ่งมาจากภาษากรีกแปลว่าการปกครองโดยประชาชนการเลือกตั้งของคนที่เข้าไปมีบทบาทบริหารบ้านเมืองแทนเราส่วนอีกครึ่งหนึ่งคือการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของคนกลุ่มน้อยหมายความว่าทุกคนเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายซึ่งรวมถึงสิทธิ์ที่จะพูดสิทธิ์ที่จะคิดไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเพศอะไรสถานะอะไรจะรวยจะจนจะเป็น แอล จี บี ที จะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นเด็กทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับไม่ใช่ว่าเห็นต่างและโดนลากคอไปก็เลยต้องมีรัฐธรรมนูญที่กำหนดกฎกติกามีการถ่วงดุลของอำนาจทั้งสามฝ่ายก็คืออำนาจศาลอำนาจฝ่ายบริหารและก็อำนาจทางกฎหมายนั่นเองนะครับเอาล่ะกติกาประมาณนี้และต่อไปเราส่งกระหล่ำปีโพยต่อไปได้เลยครับ
และจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าวิธีการที่เราใช้จิตวิทยาเชิงบวกเนี่ยมาสร้างอุปนิสัยให้เกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้เราทำอย่างไรไปนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะขอมาสรุปสั้นๆนะครับให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพเบื้องหลังความคิดที่คุณครูได้ใช้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ คุณครูเนี่ยได้ใช้ทั้งหมด สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับคุณครูเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าบรรยากาศในห้องเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้ว คุณครูก็เลยเลือกใช้สิ่งที่เรียกว่าการกำหนดกติกาขึ้นมาครับ ซึ่งในการกำหนดกติกาของคุณครูนะครับได้นำเอาชุดความคิดนะครับเกี่ยวกับการทำงานของสมองนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นก็คือการต้องสลับนะครับระหว่างโหมดที่จริงจังจดจ่อนะครับกับโหมดที่พักผ่อนนะครับโดยการเรียนรู้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ดีที่สุดถ้าสองโหมดนี้เนี่ยไปคู่ขนานกันนะครับในระหว่างที่เราเกิดการเรียนรู้คุณครูก็เลยจัดเวลาพักให้เด็กในระหว่างที่เรียนในทุกๆช่วงของการเรียนเลยนะครับและวิธีการที่สองก็คือคุณครูเนี่ยได้ดึงเอาเด็กที่อาจจะดูว่ามีปัญหาในห้องเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้นำมามีส่วนร่วมนะครับกับการสร้างเกมสร้างรูปแบบการเรียนรู้ร่วมกันกับคุณครูเพื่อให้เด็กเนี่ยเขารู้สึกว่าการเรียนรู้ครั้งนี้มีความหมายและคุณครูเห็นคุณค่าของเขาในห้องเรียนและขั้นที่สามนะครับที่คุณครูได้ใช้นะครับซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆในคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็คือคุณครูเนี่ยได้ใช้เกมครับแต่เกมที่คุณครูใช้เนี่ยไม่ได้เป็นเกมแบบทั่วไปเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะครับแต่ว่าคุณครูเนี่ยได้ประยุกต์ให้เกมเนี่ยมามีส่วนร่วมในการเรียนรู้ซึ่งกระบวนการแบบนี้แหละครับเป็นกระบวนการที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับในทางจิตวิทยาเชิงบวกเพราะคุณครูเนี่ยกำลังสร้าง flow ของการเรียนรู้ครับ flow เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อนะครับความสามารถของเด็กกับความท้าทายเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เด็กเขาเอื้อมถึงครับหมายความว่าเขาต้องเอื้อมถึงว่าโจทย์ที่เขากำลังเรียนรู้เนี่ยมันไม่ยากเกินไปหรือว่าโจทย์ที่เขากำลังเรียนรู้เนี่ยมันไม่ง่ายเกินไปเพื่อทำให้เขาเนี่ยไม่เบื่อหรือว่าเครียดจนเกินไปและที่สำคัญครับการสร้างโฟลว์เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีเพื่อนร่วมทางนะครับเขาเห็นว่าสิ่งที่เขากำลังเรียนรู้อยู่เนี่ยมีใครเรียนรู้ไปกับเขาบ้างแล้วมีใครร่วมแลกเปลี่ยนกับเขาได้บ้างและสิ่งที่เขาเรียนรู้มีความหมายอะไรกับตัวเขาบ้างถ้าคุณครูเนี่ยสามารถสร้างองค์ประกอบเหล่านี้ได้ทั้งสี่องค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่ง่ายเกินไปความไม่ยากเกินไปการมีเพื่อนร่วมทางและก็การมีการเรียนรู้ที่มีความหมายเนี่ยทั้งสี่องค์ประกอบนี้ถ้าเกิดขึ้นได้เด็กก็จะเกิดโฟลว์ในการเรียนรู้และอุปนิสัยที่เขาจะกระตือรือร้นนะครับในการเรียนรู้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ และนี่แหละครับคือการสร้างนิสัยวัยรุ่นด้วยจิตวิทยาเชิงบวกในรูปแบบของ Mindset Maker สำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับความรู้ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ที่ช่องของเรานะครับ The Mindset Maker ครับและเรายังมีเพจนะครับ The Mindset Maker เช่นกันที่จะรวบรวมความรู้เกี่ยวกับการสร้างนิสัยวัยรุ่นด้วยจิตวิทยาเชิงบวกไว้มากมายและสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะดูภาพรวมเลยนะครับว่า ยี่สิบสี่ อุปนิสัยจะสร้างอย่างไรดีไปดูพวกเราได้นะครับใน ดับเบิลยู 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 ดอท ไมนด์เซ็ตเมคเกอร์ ดอท ซี โอ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ